แม่นหยังหน้าเวทีคือฮ้องไห้บัดนี้ เจ้ายายแบมแบมเจ้าไห้เฮ็ดหยัง คุณนะคะ คือคุณกอดคอกันร้องไห้สามคนเหรอฮะ คุณโดนผัวทิ้งเหรอ ผัวไม่ดีก็หาใหม่สิพี่ เรามีอีปีอยู่ อีปีโตโต ใช้งานให้ถูกหลักถูกอนามัยนะ ของบ่คือหาใหม่กะได้พี่น้อง ชีวิตคนเราไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับผมรักตัวเองมากๆนะครับผม วันใดที่เราเจ็บ เราเจ็บคนเดียวนะ วันใดที่เราปวดอึ เราก็อึคนเดียวนะ เอา คนละเรื่องเหรอ ครับผม วันใดที่คุณเหนื่อยล้า ลองหันไปที่ทางนู้นนะครับ เปิดฝาดังป๊อก คุณจะหายเมา เอ้ย คุณจะหายเมื่อย <laughs> เอาเงินเนี่ย ขอบคุณเด้อเอื้อยเด้อ ถ่ายรูปขึ้นมาให้หลาเนี่ย รักตัวเองไม่ขาดทุนสักวัน ลงทุนกับอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนตัวเองเด้อ นะ ลองหันไปข้างๆดูซิ ผัวคนนี้ กูจะป๋ามันหรือยังนะ ถ้าคุณเลิกกับผัววันนี้ คุณอาจจะประหยัดค่าอาหารไปเยอะเลยนะฮะ คุณไม่ต้องลุกขึ้นมานึ่งข้าว ซักผ้าก็ซักของตัวเอง กางเกงในก็ของตัวเองนะครับ <laughs> อะไรนะ ไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วเลิกกับผัวนะ ไม่ใช่นะ อันนี้พูดเล่น แฟนคือกำลังใจ สามีคือกำลังใจ ภรรยาคือกำลังใจ กำลังใจดีชีวิตก็ดี กำลังใจไม่ดีชีวิตก็เข้าป่านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้รักตัวเองให้มากๆครับผม ไป่ะ อาจารย์เรามาทีเนี้ย ขอบคุณนะครับ